สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดูความแตกต่างระหว่างแผ่น Peltier 10 แอมป์กับ 5 แอมป์นะครับ ตอนนี้เปิดมาพร้อมกันนะครับ เปิดผ่านมา 4 นาทีแล้ว แผ่น 10 แอมป์จะเห็นว่าน้ำแข็งเกาะ แล้วนะครับ แล้วก็มีผมใส่น้ำไว้ด้านบนแผ่น Peltier เยอะกว่าด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ 4 นาที มันเป็นเมื่อประมาณ 3 นาที แต่แผ่น 5 แอมป์ของเรา เป็นแค่บางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำแข็งแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นวุ้นนะครับ โดยใช้ ซิงค์ CPU ขนาดเหมือนกันนะครับ พัดลม 50 แอมป์เหมือนกัน ดูความแตกต่างครับ ฝั่งนี้จะ เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิดีกว่า ตรงแผ่น 5 แอมป์นะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่ อ๋อ ผม หยิบตัววัดมาผิดตัวนะครับ <laughs> ก็ว่าแล้วทำไมอุณหภูมิไม่ลงเลย โอเค เอาใหม่ดูใหม่ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ 29 เดี๋ยวดูว่าลงไปเท่าไหร่ 6 แล้วนะครับตอนนี้ 2 ส่วนตัว 10 แอมป์ น่าจะติดลบอะครับ เพราะว่าเป็นน้ำแข็งติดลบอยู่แล้ว แต่ที่เห็นไม่ติดลบอาจจะเป็นเพราะว่าด้านล่างของเซ็นเซอร์มันจับกับน้ำแข็ง ส่วนด้านบนมันก็เป็นอุณหภูมิห้อง มาดูกันว่าตัว 5 แอมป์ของเราจะ ลงไปเท่าไหร่ สำหรับตัว 5 แอมป์ที่ผมขายอยู่นี้นะครับ ราคาอยู่ที่แผ่นละ 120 บาท ส่วน ตัว 10 แอมป์จะขายอยู่ที่แผ่นละ 300 บาทนะครับ 1.4 องศา เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวดูความร้อน หรือว่าดูความเย็นแค่ ตัว 10 แอมป์ เอามือออกไป 0ตัวนี้ตัว 10 แอมป์นะครับ ผมเคยทดลองไป โดยใช้ซิงค์แช่ลงไปในอ่างน้ำแข็ง รู้สึกว่าจะติดลบ 29 องศา ส่วนตัวนี้แช่ใช้วิธีเหมือนกันได้ประมาณลบ 9 องศาเองครับ แต่มีบางคนเคยทดลองได้ประมาณ 17-18 ลบ 17-18 องศาครับกับแผ่น 5 แอมป์ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวระบายความร้อนของเราด้วย ซูมกันให้เห็นชัดๆไปเลยครับว่า ตัวนี้น้ำแข็งเกาะเต็มหน้าเลยนะครับ จะมีน้ำแข็งเกาะอยู่เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเกาะที่ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิด้วยแล้วนะครับ แต่แผ่น 5 แอมป์ของเรา ยังเกาะแค่บางส่วนอยู่เลยและคาดว่าน่าจะ ไม่มีน้ำแข็งเกาะแล้ว เพราะว่าซิงค์ ระบายความร้อนระบายได้แค่นี้ สนใจสอบถามได้นะครับ จะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ ใต้คลิป แล้วก็มีแฟนเพจ ขายแผ่นเพลเทีย และแผ่นร้อนแผ่นเย็นนะครับ ก็ลองค้นหาดู เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ข้อแตกต่างระหว่าง 10 แอมป์กับ 5 แอมป์